วันนี้เราก็อยู่กับ Roblox เช่นเคยนะครับนะด่านที่เราจะมาเล่นวันนี้เป็นด่านที่เราจะต้องมาเดินขึ้นบันไดกันครับนี่คือบันไดที่เราต้องเดินขึ้นไปครับผมมันก็ดูไม่น่ายากนะลองเดินขึ้นไปกันดีกว่าครับผม โอเคดูเหมือนตรงนี้จะมีอุปสรรคอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องไอ้นี่นะครับต้องหลบนะครับผมอย่าให้โดนอุปสรรคครับ โอ้ ทำไมผมถึงล้มอ่ะผมว่าการเดินครั้งนี้มันไม่ง่ายอีกแล้วว่ะการเดินขึ้นบันไดครั้งนี้มันไม่ <laughs> เฮ้ยมันไม่ง่ายเลยบันไดมันลื่นเว้ยคุณผู้ชมดูดินะ เราลองกระโดดไหม ลองกระโดดไหม ลองกระโดดไหม เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ว่ะอ๋อ โอเคเราเริ่มเล่นเป็นแล้วครับผมถ้าเกิดมันมีสัญญาณเตือนเมื่อไหร่เนี่ยถึงเงี้ยโอ๊ย คือถ้ามันมีสัญญาณเตือนเมื่อไหร่เนี่ยคือเราต้องหยุดด้วยห้ามเดินครับแล้วคือคนมันสามารถหล่นลงมาชนเราล้มได้ด้วยนะ เชี่ย เราต้องระวังเฮ้ยอย่าชนกู เอางี้ดีไหมผมว่ามันน่าสนุกดีนะ จับเวลาไหมครึ่งชั่วโมง30 นาทีโอเค สนุกสนานดีกว่าผมว่ามันต้องตื่นเต้นว่ะไม่งั้นผมไม่ตั้งใจเล่นแน่เลยถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับปะ30 นาทีนะเริ่ม30 นาทีต่อจากนี้ครับผมต้องขึ้นไปถึงด้านบนให้ได้โอ้ยเอามาใจเย็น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  เราเริ่มเล่นเป็นแล้วถ้ามันมีป้ายขึ้นเตือนเมื่อไหร่ว่าเราจะลื่นเราต้องหยุดครับเพื่อทรงตัวเว้ย โอเค ต้องตั้งใจเล่นแล้วนะครับต้องตั้งใจเล่นต้องตั้งใจเล่น เพื่อนๆหลบหน่อยเพื่อนๆเอ้ยโอ้โหไม่ยืนขวางทำไม โอเค อย่างน้อยมันมีที่บล็อกให้เราอยู่เว้ย มันมีจุดบล็อกครับ ไป นะ โอเค ก็เริ่มเล่นเป็นก็เริ่มตั้งใจเล่นได้นะโอเคบล็อกไว้ก่อน block to block นะครับนะ พอมีเวลาจำกัดแล้วคือแบบว่า แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีเลยดูดิ เฮียดูแต่ละคนมันลื่นลงไปดินอกจากเราต้องคอยดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องคอยดูเพื่อนด้านบนด้วยนะว่ามันจะหล่นลงมาหาเราหรือเปล่าครับ โอเคโอเคโอเค เฮ้ย มันจะง่ายไปวะ30 นาทีเยอะไปวะ15 นาทีไหมหรือ10 นาทีดีคุณผู้ชมแหมเริ่มปากดีนะครับนะ เชี่ยบันไดมันอีกยาวไกลเลยว่ะ ผมว่านะแม่ ผมไหวนะเฮ้ยข้างหน้ามึงอย่าเฮ้ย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 เยี่ยวเด็กแปรดโอ้โห โอ้ยเฮีย แล้วมันลื่นลงมาไม่ดูตาม้าตาเรือตาแปะตาก้าวเลยอ่ะ เฮ้ย เอา โอ้โห แล้วมันเมื่อกี้ผมลื่นอ่ะว่า30 นาทีนั่นแหละดีแล้วครับ ไม่ใช่เกมง่ายๆเฮ้ยมีคนลื่นก็ลื่นโอ้ เหี้ยกูยังอยู่จุดเริ่มต้นอยู่เลยเชี่ยมันลื่นง่ายมากเลยอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับใจเย็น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  เฮ้ยโถ่เอ้ยกูเพิ่งขึ้นมา ไอ้เจ๊ เฮ้ยทางนี้มันดูเหมือนจะเดินได้ยาวๆเลยว่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ๋อ ผมยืนอยู่นิ่งๆแล้วนะ ผมยังไม่พ้นจากด้านล่างเลยโอ้โห นี่ตัวกูบั๊กปะเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ยมันมีเด็กเปรตมันเอามีดได้ฟันคนข้างบนครับอะไรอ่ะถ้าเป็นทำตัวงั้นนะเราต้องรีบไปให้พ้นตรงนี้ว่ะ ไม่งั้นเราเจอไอ้เด็กเปรตเสื้อเขียวขอขึ้นไปด้านบนก่อนโอเค ไปละไปต่อแล้ว เราต้องหลบเราต้องรีบแล้วเราต้องรีบเราต้องรีบเราต้องรีบ เราต้องรีบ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 รีบโอเค โอเค ถ้าจะล้มเราขอมาล้มตรงเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันโกงกูแก มันโกงกูโอ้ยยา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 โอเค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 สวย เฮ้ เป้าหมายต่อไปคือตรงนู้นรีบไปเลยครับผม หยุดหยุด นิ่งไว้ นิ่งไว้ ไป ไปยาวๆ ถ้าไปยาวๆเราไปไปยาวๆเราไปเราขอตรงนี้โอเค เอาวะ ทางหน้าไม่ค่อยมีคนนะถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าเวลาเราลื่นเนี่ย มันจะได้ไม่มีใครมาชนเราไง แต่ก็ต้องอย่าเดินใกล้ๆน้องหมีคนนี้ไว้นะเพราะว่าถ้าน้องวัวล้มเนี่ยผมโดนแน่เฮ้ย ไปต่อไปต่อน้องวัวอย่าล้มนะน้องวัวน้องวัวอย่าล้มนะลูกน้องวัว เฮ้ยเราเดินยาวได้เลยว่ะเดินยาวได้เลยว่ะโอเคสวยหลบตรงนี้ก่อนขอพักก่อนขอพักก่อนโอเคเฮ้ย เรามาไกลแล้วว่ะคุณผู้ชม เราเริ่มเห็นด้านบนแล้ว เฮ้ยอย่าเลื่อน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  ไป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 ต่อไปไปต่อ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 ครับผมไปต่อหยุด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 อย่าเลื่อนอย่าเลื่อนอย่าเลื่อนเฮ้ยทำไมมันเลื่อนอ่ะกูยืนอยู่เฉยๆแล้ว พ่อมึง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  แกมันโกงแกมันโกงไอ้แกมันโกง ทำไมมันลื่นอ่ะ ทำไมมันลื่นมาผมว่าผมยืนอยู่เฉยๆแล้วนะแล้วมันลื่นได้ไงอ่ะดูดิ โอ้โหเฮ้ย หยุดหยุดหยุด เกมมันกวนตีนนะผมยืนอยู่เฉยๆแล้วทำไมมันถึงยังลื่นกูไม่เข้าใจว่ะ ไม่เข้าใจ เฮ้ยเราเดินได้ยาวมากครับ เฮ้ยดูยี่เสื้อเขียวดิดูยี่เสื้อเขียวดิ ดูยี่นี่มันเด็กเป็ดด้วยดูยี่เด็กเป็ดนี่เว้ย โอ้โหเฮีย กูลงมาอังล่างเลยครับ เฮ้ยทำไมมันทำตัวอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยแก๊งโอริโอไอ้สัตว์บ้าตายกูจะร้องไห้ มึงดูไอ้ที่ถือดาบนั่นมันยืนอยู่ข้างบนนะเห็นไหมน่ะโคตรเชี่ยเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแก๊งทะลุถุงยางไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพวกทะลุถุงยางมาเล่น Roblox โอ้โห โอ้โห โอ้ยกูไม่อยากกลับลงไปข้างล่างแล้ว เราอย่าไปเจอไอ้แก๊งทะลุถุงยางเฮ้ยมึงอย่าลื่นไอ้เจ๊ โอ้ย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 อย่าไปทะลุ เราต้องรีบขึ้นไปให้สูงกว่าไอ้ทะลุถุงยางมาเกิดให้ได้ครับเพราะไอ้ยี่เด็กเป๋นี่ดูดิ ถือมีดพร้อมฟันคนอื่นเว้ย เฮ้ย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 อยู่ดีผมก็ speed ขึ้นมาเฉยเลยว่ะก็สวยดิครับ อย่างนี้ก็มาดิครับเฮ้ย checkpoint แรกปะเนี่ย แม่งเหมือนไม่ใช่ checkpoint หรอกเอาจริงอะโอ้โห คุณผู้ชมตรงนี้ดิแม่งมีบังเกอร์แค่อันเดียวครับรีบไปได้รีบไปดีกว่าครับไป เฮ้มาดิไอ้ทะลุถุงยางมาเกิด มึงมีทางตามกูทันหรอก เชี่ยเกือบโดนเฮ้ย โอ้ย ไม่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 ตกไปข้างล่างไม่ตกไปข้างล่าง โอ้ย บางทีเราก็ไม่ได้ขยับแต่มันก็ลื่นเฉยเลยว่ะผมก็งงแม่งเหมือนกันนะครับนะดูดิ เนี่ยผมไม่ขยับบางทีแม่งก็ลื่นดูดิ เนี่ยผมไม่ขยับนะเว้ย ผมว่าอาจจะทีบางทีอาจต้องรีบหยุดนะไม่ควรแบบมีแจมอะไรเงี้ย อาจจะต้องรีบหยุดเลยภาพมันเตือนอะ เฮ้แบบว่าห้ามเป็นเหลี่ยมอะห้ามเหลี่ยมอะคือแบบ น่าจะต้องห้ามเหลี่ยมครับโอเคกูเริ่มเล่นเป็นแล้ว ก็คือถ้าจะลื่นคือห้ามเหลี่ยมครับห้ามมีแถม ให้หยุดเลยโอเค ถ้าอย่างนี้ easy ว่ะ15 นาทีก็ทันกูกล้าพูดเลย เล่นเป็นแล้ว โหแป๊บนึงนะ เหมือนผมเห็นมีคนถืออาวุธยืนอยู่หน้าปากเหวด้านบนครับผม เอ้าเฮ้ยกูหยุดแล้วน้องได้โปรดเราจะขึ้นไปถึงเส้นชัยได้ไหมเนี่ย พวกทะลุถุงยางมันรออยู่ด้านบนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เขาได้โอเคสวย โอเคจุด save ที่ปลอดภัย อีกแค่นิดเดียวครับแต่ถ้าคุณมองดูดีแล้วมันจะมีไอ้สองคนนั้นยืนอยู่เว้ย มันคือไอ้พวกทะลุถุงยางมาเกิดครับดูดิ เอ้ยมันล่วงเว้ยไอ้พวกทะลุถุงมันล่วงเว้ยเฮียช่างแม่งไอ้เฮียพวกทะลุถุงยางมาเกิดไอ้สัตว์ เป้าหมายคือด้านบนเว้ยเป้าหมายคือเส้นชัยด้านบนเว้ยพวกทะลุถุงยาง เอาอะไรเฮ้ยทำไมไม่มีเตือนน่ะเฮ้ยทำไมคราวนี้ไม่มีเตือนน่ะ เราต้องไปให้ได้ เราต้องไปเส้นชัยให้ได้คุณผู้ชม เฮ้ยเราไม่ลื่นเลยว่ะเราไม่ลื่นเลย เราไม่ลื่นเลยขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งลื่น อย่าลื่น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 เย่โอ้โห เฮีย เชียเรามาถึงนะครับผมแล้วนี่คืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ประตูมิติหรือไปที่อื่นวะหรือมันมีด่านอื่นวะลองไปดูไหม โอ้ยเฮียมันคือ มันให้เรากลับมาเล่นใหม่ครับมันไม่ใช่ด่านอื่น ไม่ให้เรากลับมาเล่นใหม่ครับ